สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่านะจ๊ะนะ มื้อนี้มาดามกับพาพี่พาน้อง ออกป่าลงทะเลคือเก่าจ้า พาพี่พาน้องย่างเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้อากาศดีแต่ว่าก็ยังลมยังหนาวอยู่จ้ะ บ่มีเปลี่ยนแปลง ให้แดดดีให้อากาศดีส่ำใดก็หนาวอยู่คือเก่าจ้ะพี่น้อง บางเทื่อก็เมื่อยบางเทื่อก็เบื่อค่ะ เบื่ออากาศอากาศดีดี แต่ว่า ก็เย็นคือเก่าจ้ะ คันเฮาใส่เสื้อกันหนาวเฮาใส่เสื้อหนาๆสิฝรั่งก็เบิ่งเบิ่งได้พี่น้อง ว่าเอา summer อีอันนี้คือใส่เสื้อผ้าแนวนี้สิมันก็ว่าเด้ ฝรั่งนะ คันเฮาใส่บางๆมันก็เย็นจ่อยๆอยู่พี่น้อง พออันใดเขาก็ทานั่นล่ะจ้ะมันก็สิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่ง วิวแหน่อย่าสิเบิ่งแต่ข่อยหลายเป็นตาเบื่อ นี่นะจ๊ะเนาะทางที่ย่างไปอัน ย่างเข้าป่าลงทะเลจ้ะพี่น้องก็สิ เป็นอันบ้านๆจังซี่ละจ้ะ อัน ข้างทางนี่ก็เป็นข้าวบาเล่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้ะข้าว เพิ่นออกแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ออกฮวงแล้ว ออกฮวงแล้วใส่น้ำนมแล้วเห็นบ่ พูนมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ล่ะข้าวบาเล่ ไปย่างต่อจ้ะพี่น้อง เจออันใดก็สิถ่าย มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ พออันใดก็เอานั่นล่ะ ไปต่อจ้ะ ข้างหน้านั่นเป็นทะเลเนาะจ้ะเนาะจากบ้านมาดามไปหาทะเลก็ประมาณ500เมตรจ้ะพี่น้อง ประมาณ500เมตรเนาะจ้ะเนาะ หลังคาที่เจ้าเห็นไวๆน่ะมันเป็นบ้านพักตากอากาศจ้ะ เป็นบ้านพักตากอากาศสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวเพิ่นที่ อันมาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบ่ไปอยู่โรงแรมกันนะจ้ะเพิ่นมาอยู่อันบ้านพักตากอากาศริมทะเลจ้ะพี่น้อง ดีจ้ะอากาศดีดีบรรยากาศดีจ้ะ เหมาะที่สุดเลยสำหรับนักท่องเที่ยว ที่สิมาเที่ยวประเทศเดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากอะ มาจากอันประเทศสวีเดนกับอันนอร์เวย์เด้อหลายจ้ะพี่น้อง นอร์เวย์กับสวีเดนสิมาเที่ยวเดนมาร์กหลายจ้ะ จากนั้นก็มีมา อันแถวเยอรมันแล้วก็แถวอันฮอลแลนด์เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยทางที่มาดามพา พี่พาน้องไป สิไปทะเลก็ไปทางนี้แหละจ้ะ ย่างลงมาฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง มาถึงแล้วมาถึงอันหมู่บ้านริมทะเลเนาะจ้ะเนาะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะ ข้างหน้าน่ะก็สิเป็นทะเลจ้ะ ช่วงนี้คนบ่ค่อยหลายแขกบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นจ้ะมื้ออื่นนี่โอ้ยเต็มเลย แต่ว่ามื้อแลงนี่เพิ่นก็ทยอยเข้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ทยอยเข้าแล้วเด้อ อันนี้ข่อยสิพา สุเจ้า ย่างลงไปทะเลจ้ะ นี่ละจ้ะ ย่างลงไป อุ้ย ดอกไม้สีม่วงนี่คืองามแท้พี่น้องมาเบิ่ง ปาดเบิ่งแหน่ โอ้ยข่อยละสะออนดอกไม้ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องข่อย เห็นดอกไม้บ่ได้ข่อยมักแฮง นั่นล่ะ งามหลายก็บ่อยากเบิ่งผู้เดียวจ้ะพี่น้องบ่อยากเบิ่งผู้เดียวบ่อยากชมผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำเห็นเนาะงามคัก ไปกันต่อจ้ะ ให้ชมส่ำนี่ล่ะ ข่อยบอกแล้วเนาะ เจออันใดถ่ายอันนั้น <laughs> เจอดอกไม้ข้างทางข่อยก็ถ่ายข้างทางนี่แหละจ้ะพี่น้อง เบิ่งทะเล นี่ นี่แหละจ้ะทะเลพี่น้อง ตอนนั้นโดนแล้วเนาะนี่เบิ่งอัน ถนนเส้นนี่นี่ข่อยย่างลงไป เพิ่นมีป้ายข่อยลืมเบิ่งป้ายข่อยเบิ่งแต่กล้องพี่น้อง เพิ่นห้ามคนเข้า มันเป็นอัน ทางนี้เพิ่นเอิ้นพิเวศนะ พิเวศ ลืมภาษาไทยเอิ้นอีหยังวะ หั่นล่ะ เป็นว่าเพิ่นห้ามเข้าก็แล้วกันเนาะ ข่อยพัดเข้าไปบาดนี้ข่อยไปถ่ายคลิปถ่ายหยังแล้วเรียบร้อยได้มาคลิปหนึ่งย่างออกมาเอ้า <laughs> มันเป็นผีแวดเขาห้ามเข้าว่าซั่น โอ้ยก็สร้างเถอะข่อยมาเห็นยามใดข่อยก็อดหัวขวนเจ้าของบ่ได้ พี่น้อง <laughs> มาจ้ะเพื่อนๆข่อยสิพาเจ้า ย่างเข้าป่าบาดนี้ ข่อยเคยมาเฮ็ดคลิปแล้วเที่ยหนึงจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นมันบ่ทันได้รกปานนี้เด้อบ่ทันได้อัน ใบไม้มันบ่ทันได้ปลงเนาะจ้ะเนาะ ใบไม้บ่ทันได้ปลงจ้ะ ประมาณตอนนี้เขียว แบบมืดตึบเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าดมาเบิ่งยอดตำนินพี่น้อง ยอดตำลึง ยอดตำลึงเพิ่นสิมี ยอดเขียวกับยอดม่วงเด้อจ้ะเด้อ ป๊าดเบิ่งยอดนี่ คือใหญ่คักแท้โอ๊ยข้อยอดเก็บบ่ได้ดอกพี่น้อง อดบ่ได้อดบ่ได้อดใจบ่ได้พี่น้อง ป๊าด ปาดปาดปาด แต่ยอดใหญ่ๆ <laughs> สิเอาไปจักกำ เอาหลายดอกพี่น้องเอาไปกำเดียวพอได้ ใส่ผ้าขาวมื้ออื่น โอ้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 ยข่อยสะออนมีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้อง เก็บดูดูเด้อัน ตำนินปลานี่ตำนินปลาตำนินฝรั่งนี่ เก็บแต่กี้มันก็ยอดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ได้เวอร์วังมันบ่ได้เวอร์วังอลังการ งานสร้างขนาดนี้ อันนี้โอ้ยเวอร์วังอลังการงานสร้างพี่น้องโบ้ยเบิ่งแหน่ งามกระเดียกระดอ สะอ่อน อดใจบ่ได้ดอกพี่น้องคนมักเก็บ คนมักเก็บผักเก็บหญ้า เห็นกะ ผ่านบ่ได้จ้ะพี่น้องผ่านบ่ได้ผ่านบ่ได้เลย มักแห้ง เอาเอาเอา ของมันของเอาของ เบิ่งโอ้ย พี่น้องจะเบิ่ง โอ้ยผู้ใดสิผ่านได้เนาะพี่น้องยอดใหญ่ยอดงามปานนี้ โอ้ยสวยเลือกได้นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ สวยเลือกได้พี่น้องเอ้ยงามคัก งามคักงามแน่ คนมันมักเฮ็ดจั่งใดได้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ กำเดียว ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง อยากกินยามใดก็มาเก็บเอา พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย โซ่เด้อ โซ่เด้อ พุ้นนะ โอ้ย แดดสะท้อนแสง แสง เบิ่งแหน่พี่น้อง ป๊อด เจ้าสะออนบ่ สุดยอดเลย